ครับผมเฮีย กำลังจะเดินทางครับ อ๋อครับผม ลุงชัยพร้อมเหรอ
พร้อม
พร้อมเหรอ พร้อมครับ ลุงชัยบอกพร้อมครับ ให้ออกไปเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ให้เอาลุงชัยไปทิ้ง อ๋อ เอาลุงชัยไปทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน แล้วเฮียจะดูแลเอง ลุงชัยพร้อมเนาะครับเนาะ พร้อมครับผมเฮีย ก็มากันสามสี่คนนะครับ อ๋อ ได้ ได้ครับผม อ๋อ เดี๋ยวผมถามให้ครับ ลุงชัยพร้อมก่อครับ เปิ้นถามเนี่ย
เออ
จะเปิ้นถามมาบ่ได้ พร้อม เออ พร้อมครับผมเฮีย ไม่รู้ว่าเขาจะกินอะไรนะครับ อ๋อ เตรียมไวน์ไว้เหรอครับ สีขาวกับแดง กินอะไรอย่าง ไวน์สีขาวกับไวน์แดง
โอ้ ได้หมด
ได้หมด ได้หมดครับเฮีย อ๋อ เดี๋ยวผมถามให้นะครับ พร้อมก่อครับ เปิ้นถามเนี่ย
พร้อม
อ๋อ พร้อมครับ พร้อมครับ จะให้เข้าไปประมาณกี่โมงครับ กำลังเตรียมตัวจะขึ้นรถเลยครับ พร้อมแน่นอนนะ เปิ้นเตรียมสถานที่ไว้นะ พร้อมก่อ คุณพร้อมก่อ
เออ
พร้อม พร้อม พร้อมครับ พร้อมแน่นอนครับผม เฮียพร้อมครับผม ให้ไปเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ต้องถามความพร้อมของลุงเหรอครับ ดู เดี๋ยวผมจะถามอีกทีนะ ลุงพร้อมเหรอ
พร้อม อ้ายเสม
เออ บ่ใจ้ บ่ใจ้ เปิ้นถามมา ผมไปถาม
เออ พร้อม
พร้อมครับ ลุงเขาพร้อมครับผม อะไรนะครับ
พร้อมไหม
อ๋อ ลอยกระทง ก็คือไปลอยกระทงมันเลยนี้ใหญ่
มา อังกฤษ ไปลอยคนเดียวได้
อ้าว ก็เดี๋ยวไปลอยกระทง เอ้า อ๋อ